ตัณหาสาม มี กามตัณหา 1 2 ภวตัณหา 3 วิภวตัณหา ตัณหาหมายถึง ความทะเยอทะยานอยาก ความติดใจ หรือ ความยึดติด มีอยู่สามประการ คือ 1. กามตัณหา ตัณหาในกามหมายถึง ความอยากในกามโดยทั่วไป ได้แก่ความอยากในกามคุณ 5 ที่ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดยินดี โดยสูงสุด ได้แก่ความยินดี ความพอใจ ความติดใจในกามภพ อันเป็นภูมิที่เกิดของ ผู้ยังต้องเสพกาม และสมบูรณ์ไปด้วย กาม เช่น โลกมนุษย์หรือเทวโลกเป็นต้น 2. ภวตัณหา ตัณหาในภพหมายถึง ความอยากในภพ โดยทั่วไปได้แก่ ความอยากมี อยากเป็นต่างๆ ตามที่ใจต้องการโดยสูงสุดได้แก่ ความกำหนัดยินดีในรูปภพและ อรูปภพ คือติดอยู่ในฌานสมาบัติ ที่ทำให้ไปเกิดในรูปภพและอรูปภพ นั้น อันเป็นความยินดีที่ประกอบด้วย สัสสตทิฏฐิ ทำให้ อยากเกิดอยากเป็นเช่น ที่เป็นอยู่ตลอดไป 3.
วิภวตัณหา ตัณหาในปราศจากภพ หมายถึง ความอยากพ้นไปจากภพ โดยทั่วไปได้แก่ ความอยากไม่มีไม่เป็น ความพ้นจากสภาพที่ไม่ต้องการ โดยสูงสุด ได้แก่ความกำหนัดยินดี ที่ประกอบด้วยอุจเฉททิฏฐิ เป็นความพอใจอยู่กับการกระทำอะไรตามใจตนเอง ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษ เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีผล เพราะมีความเชื่อว่าคนตายแล้วขาดสูญ